สวัสดีจ้าค่ะมื้อนี้คนสวยเข้าครัวเนาะค่ะเป็นเมนูอาหารฮังกาเรียนเนาะค่ะชื่อเมนูว่า กะหล่ำดอกอบชีส เนาะค่ะ ชื่อภาษาฮังกาเรียน บ่ต้องฟังเอาภาษาไทยอย่างเดียวพอ กะหล่ำดอกอบชีสส่วนผสมมีอย่างแน่เดี๋ยวเรามาเบิ่งเนาะค่ะ นี่แหละค่ะตัวหลักก็คือเป็นกะหล่ำดอกเนาะ แช่น้ำเกลือห้านาทีค่ะเนยเนาะค่ะเนย มีแป้ง มีใบหอมหั่น มีชีส มีนม ไข่สองหน่วย แล้วก็พริกไทย แล้วก็มี นมเปรี้ยวครีมเปรี้ยวบ่แม่นนมเปรี้ยวครีมเปรี้ยว แล้วก็เกลือเนาะค่ะใส่เกลือไปจักหยิบหนึ่ง อันนี้บ่ได้มาสอนวิธีเด้อค่ะ ไม่ได้สอนวิธีค่ะ เฮ็ดเทื่อแรกคือกันเฮ็ดไปนำกันเนาะมื้อนี้ ลิ เฮ็ดตามกระดาษ <laughs> เริ่มกันเลยนะคะอันนี้แช่ได้ห้านาทีแล้วเดี๋ยวเทน้ำออกก่อน อันนี้แล้วกัน อาหารบ้านนี้ก็คือว่าต้องมีเนยมีแป้งมีชีสมีนม เป็นคนที่บ่มักเลยค่ะแต่ว่าก็ต้องหัด ใส่เนยไปแล้วให้เนยละลายนิดนึงแป้งเนาะค่ะแป้งลงไปเลยแป้งแบบสองช้อนโต๊ะ เนยกับแป้งเพิ่นว่าอาหารเพิ่น นี่ค่ะใส่นมไปแล้วเนาะค่ะ อันดับแรกใส่ ใส่เนยอันดับแรกใส่เนยค่ะใส่เนยเสร็จแล้วก็ใส่แป้ง ใส่แป้งเสร็จแล้วก็ใส่นมนะคะนมต้องเป็นนมนมร้อนเด้อุ่นนมจักหน่อย ใส่พริกไทยลงไปค่ะ พริกไทย พริกไทย เสร็จแล้ว ทาจักข้าวหนึ่งคนคนคน เปิดไฟอีกสักหน่อย เป็นจั่งได ชื่นใจค่ะ ใส่หอมซอยค่ะ ใส่หอมซอย อันนี้ก็เฮ็ดเดาๆไปคือกันเด้อค่ะ <laughs> มาจากเตาเพิ่นนว่าเพิ่นนว่าเพิ่นนว่า บัดเท่านี้ใส่ชีสลงไปเลยค่ะ เพิ่นมักชีสหลายๆ จริงๆเขาใส่ประมาณขีดหนึ่งนี่แหละ อันนี้ก็ขีดเคิง ชึบ ชีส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 หั่นฝอยเนาะ ชีสหั่นฝอย ใส่ชีสเสร็จแล้ว <laughs> เริ่มเป็น ใส่ชีสเสร็จแล้ว ใส่ไข่ สองหน่วย ใส่ไข่สองหน่วย ใส่เกลือไปจักหยิบหนึ่งเนาะค่ะ หยิบใหญ่ๆบาดนี้เพิ่นมักเค็ม คน คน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  จะจังไหนก็น่ากินอยู่เด้เนาะ ไปจังไหนค่ะ อืม มักหม่องชีสหลายๆนี่แหละ ชีส ชีสสดกินบ่เป็นเด้แต่ว่า ชีสที่ปรุงแล้วมันแซ่บเนาะคืออั่นพิซซ่านะ เห็นบ่ น่ะคือพิซซ่าอยู่เด้เนาะ <laughs> คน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 แล้วก็คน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 แล้วก็คนคนคน นี่ใส่ครีมเปรี้ยวค่ะ ครีมเปรี้ยว ประมาณ ใส่ครีมเปรี้ยวลงไปแล้ว คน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  ต่อไปก็สิเอาไปใส่ถาดอบค่ะ อบที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยหกสิบองศา ยี่สิบนาทีเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ถาดก่อน อ่ะแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็ใส่ถาดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะก็สิหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็บ่เต็มถาดดีปานใด ที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยหกสิบ ยี่สิบนาที เดี๋ยวเรารอดูกันเลย รอเบิ่งอีกยี่สิบนาทีเนาะค่ะว่าหน้าตาจะเป็นจั่งใด โอเคค่ะ อ่า นี่ค่ะ ค่ะ ออกจากเตาอบแล้วค่ะ หน้าตาดีบ่ หน้าตาดีมากๆเลย สำหรับอาหารฮังกาเรียนมื้อนี้ของเฮาก็เสร็จส่ำนี้เนาะค่ะกะหล่ำดอกอบชีสเนาะกะหล่ำดอกอบชีสค่ะ หน้าตาก็ดีมากๆเลย ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ